กราบสวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS นะครับเกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะฮะในวันนี้เราก็จะมาทำการถอนเงินนะครับ หรือว่าเป็นวิธีในการถอนเงินครั้งแรกของตัว S ตัวแอปนะครับ BuzzPress หรือว่าเป็นแอป อ่า BuzzCash นะฮะ ถ้าให้เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นค่ายเดียวกันนั่นแหละของ BuzzPress นะครับที่เป็นแอปเก่าที่มันปิดไปแล้วในของครั้งที่แล้วนะ เพราะว่าเป็นแอปในการหาเงินฟรีนะครับ แต่ว่าแอปนี้ก็จะเป็นในของแอป BuzzCash นะครับ ก็เป็นแอปใหม่ที่เป็นค่ายเดียวกันในของ BuzzPress นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปทำการถอนกันว่า จ่ายเงินไหม กดเข้ามาในของตัวแอปพลิเคชันกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าแอปนี้ผมทำคลิปวิธีในการสมัครและการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูคลิปการดาวน์โหลดแอป และก็การสมัครกันได้เลยนะครับ และการใส่รหัสเชิญหรือว่าช่องในการใส่รหัสเชิญเพื่อที่เราจะได้รับในของตัวอัญมณีการเอาไปแลกเงินนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ โอเคเนาะ อ่ะก็มากันเลยนะครับ ง่ายๆครับเมนูนี้หรือว่าในของตัวแอปนี้เล่นไม่ยากครับง่ายๆครับ การถอนขั้นต่ำนะครับ สิบ บาทนะครับ อันนี้จะเป็นการถอนครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราถอนเสร็จแล้วมันก็จะไม่มีเลยนะครับ และครั้งต่อไปก็จะมีในของ ยี่สิบ จนถึง ห้าร้อย บาทนะครับ ก็คือ ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย และ ห้าร้อย นะครับ อัญมณีของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้ของผมอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสิบสอง จุดหนึ่ง อัญมณีนะครับ ก็สามารถทำการถอนได้แล้วในของ สิบ บาทนะครับ ก็ทำการกดเข้าไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการถอนครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ ก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจในของขั้นตอนในการถอนก็ดูกันได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะ ถ้าเรากดจำนวนเงินที่เราจะทำการถอนนะครับสำหรับการถอนครั้งแรก มันขึ้นมาแล้วให้เราทำการใส่ บัญชีของเราก็เข้าไป บัญชีตรงนี้ก็คือเป็นในของเบอร์โทร True Money Wallet นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นช่องทางในการรับเงิน ก็แค่เราทำการใส่เบอร์โทรเข้าไป ในของ True Money Wallet นะ ศูนย์หก หรือว่า ศูนย์แปด อะไรเนี่ย ให้ให้เราทำการใส่เข้าไปนะครับ ใส่ทั้งหมด สอง ช่องนี้เลยนะครับ ใส่ให้ครบ สอง ช่องเลยนะครับ เบอร์โทร สอง ช่องเลยนะครับ ในของ True Money Wallet พอทุกคนทำการใส่เบอร์เสร็จแล้วให้เราทำการกดไปตรงที่บันทึกได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะฮะ พอทุกคนทำการกดบันทึกแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ แน่ใจหรือหรือไม่ที่จะถอนเงินนะครับ ประมาณนี้ สิบ บาทนะครับ ถ้าเราแน่ใจเราก็ทำการกดถอนได้เลยนะครับ หรือของใครที่จะเปลี่ยนในของบัญชี True Money Wallet ที่จะทำการถอนก็สามารถเปลี่ยนได้ กดจากตรงนี้กันได้เลยนะครับ กดเปลี่ยนนี่เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แค่นี้เองนะครับอ่ะ กดถอนใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะก็กดถอนได้เลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าถอนสำเร็จแล้วนะครับควรจะได้รับเงินนะครับสิบบาทภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง อันนี้ก็รอเงินเข้านะ ก็ ใช้ระยะเวลาคิดว่าก็คงจะไม่นานนะอันนี้เดี๋ยวเรารอสักระยะหนึ่งนะครับประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีนี้ก่อนว่า มันใจไวหรือใจช้านะโอ้โหสรุปว่าใจแล้วครับ ไวมากรับเงินแล้วนะครับสิบบาทครับยอดเงินคนเหลือโอ้โห คือถอนปุ๊บเข้าปาร์กอะครับยังไม่ถึงนาทีเลยนะฮะนึกว่ารอประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับ ไม่รอนานครับถอนปุ๊บเข้าปาร์กเลยไวมากครับ ถือว่าดีอ่าสำหรับใครที่สนใจหาเงินฟรีจากในของตัวแอปนี้ก็มาหากันได้นะครับ ง่ายๆไม่ยากนะครับ ประวัติการถอนของทุกคนก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับก็คือประวัติการเงินนั่นแหละ สิบบาทตรงนี้ก็จะเป็นที่ผมถอนนะก็ถอนวันที่ยี่สิบห้านะครับเดือนหนึ่งเวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาที ถ้ามันเข้ามันก็จะขึ้นว่านี่ครับได้รับการแก้ไขนะแต่ถ้ามันไม่เข้ามันก็จะขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับ ประมาณนี้นะฮะ กดเข้าไปดูได้นะฮะนี่นะรายละเอียดต่างๆนะ ในของตัวแอปนี้ขั้นตอนในการหาเหรียญอัญมณีก็ส่วนหลักๆก็จะเป็นการเชิญเพื่อนหรือว่าการเล่นเกมนะครับหรือว่าการโหลดแอปพลิเคชันนั่นเอง ก็คือนี่ครับการเชิญเพื่อนแล้วให้เรามาตรงเมนูนี้ซึ่งเมนูมันมีน้อยมากนะครับแล้วก็ทำให้เราเข้าใจง่ายมากไม่จำเป็นต้องเล่นเมนูเยอะๆนะครับ กดมาตรงที่การเชิญนะครับ ก็จะเห็นไหมนี่ครับเชิญทันทีนะครับกดเข้าไปก็จะมีลิงก์นะครับคัดลอกลิงก์ และให้เพื่อนไปทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใน Play Store นะครับ และอย่าลืมเอารหัสแนะนำหรือรหัสเชิญของทุกคนให้เพื่อนคนที่เราเชิญเขาใส่ด้วย ถ้าเขาใส่เขาจะก็จะได้อัญมณีและเราก็จะได้สรุปว่าได้กันทั้งสองคนกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่เราเอามาทำการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet นั่นเอง ส่วนการหาเงินนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือสองช่องทางนะครับก็จะมีทั้งหมดสองเมนูนี้ ก็ง่ายๆครับไม่ได้ยากนะครับเมนูนี้ก็กดเข้าไปเพื่อทำการโหลดแอปโหลดเกมนะเดี๋ยวลอง กดเข้าไปดูนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับนี่มันก็จะขึ้นประมาณนี้เลยอย่างเช่นว่าผมมีในของตัวแอปอ่า Lazada นะครับหรือว่าผมจะเล่นนะครับก็คือแอปในการช้อปปิ้งนั่นแหละนะ Lazada นะครับ ผมก็ทำการดาวน์โหลดในของตัวแอปนี้มานะครับ และแอปนี้มันก็จะขึ้นในของตัว เมนูนี้ก็คือ Your App ถ้าแอปไหนที่เราโหลดมามันก็จะขึ้นมาประมาณนี้และทุกครั้งที่เราเข้าเราต้องเข้าผ่านหน้านี้เท่านั้นเราถึงจะได้รับในของตัวอัญมณีเอาไปทำการถอนเงินนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าผมเข้าไปในของตัวแอปนี้ผมเข้าไปที่หนึ่งนาทีผมก็จะได้รับอยู่ที่ยี่สิบสองอัญมณีและมันก็จะบวกเป็นสองนาทีและอัญมณีมันก็จะบวกเป็นอ่าสี่สิบสี่เนี่ยมันก็จะ คูณสองไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่าอัญมณีตรงนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ จะหมดไปนะครับถ้าหมดหมดไปก็ ไปทำการดาวน์โหลดแอปอื่นได้เลยนะเมนูนี้ก็เล่นประมาณนี้ครับ ส่วนเมนูข้างล่างนี้ครับก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ก็ คล้ายๆเหมือนกันเลยนะครับโหลดแอปโหลดเกมเหมือนกัน เห็นไหมเราเข้ามาแล้วนะครับแอปนี้ก็คือให้เราทำการกดเช็คอินตรงนี้ เช็คอินเมนูนี้ กดเข้าไปนะครับก็ทำการกดโอเคอ่ะเช็คอินเราก็จะได้รับพวกเนี้ย เอาไปทำการซื้ออัญมณีตรงนี้นะครับ และเอาอัญมณีเพื่อทำการถอนเงินได้เลยนะครับก็จะเป็นการโหลดแอปโหลดเกมเหมือนกันนะครับนี่โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้เหมือนกันนะครับ เงื่อนไขต่างๆก็จะแตกต่างกันไปนะ ก็คงประมาณนี้เนาะทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับว่ามันก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงในของเมนูนี้แต่เมนูที่ผมบอกอันนี้ก็คือง่ายที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเงินนะครับที่เราได้ทำการถอนสิบบาทเข้าในของ True Money Wallet กันว่าเข้าจริงหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ทำการมาในของบัญชี True Money Wallet แล้วนะครับมันก็ทำการจ่ายเงินให้เราแล้ว มันจ่ายเป็นในของตัวค่าย Payerman สิบนั่นเองก็ แสดงว่ามันเป็นมันไม่ใช่ในของตัวแอปนั้นสิ อ่ามันเป็นค่ายในของ Payerman นี่เออ ก็แอปนี้หรือว่าค่ายนี้ผมถอนเงินหลายๆแอปนะก็ถือว่าเป็นค่ายที่จ่ายเงินค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ยังถอนได้ตลอดเวลานะที่ผมหาเงินจากในของตัวค่าย Payerman สิบนะครับ ก็ได้รับเงินมาแล้วนะก็ตามนี้เลยนะครับวันที่ยี่สิบห้านะฮะ สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าจ่ายเงินไวใช้ได้กันเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้เลยนะครับ ลิงก์การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอยู่ใต้คลิปนะครับวิธีในการสมัครหรือการดาวน์โหลดคลิปหรือ จะเป็นในของการใส่รหัสเชิญต่างๆนะครับก็สามารถไปดูได้เลยนะครับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก็เป็นการอัปเดตหรือว่าเป็นการถอนครั้งแรกหรือจะเป็นในของวิธีในการถอนเงินนั่นเอง และยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Pay ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ